งานเลี้ยงเนี่ยพังไปหมด ระหว่างนั้นเองก็มีชายปริศนาสวมหน้ากากปรากฏตัว ผมจะขอเรียกว่าปีศาจหน้ากากแล้วกัน มันเนี่ยก็ประกาศสงครามกับพวกบริษัทกวนผีเลยครับ และมันก็เกาะขาเจ้าเทอร์ทิวหนีไป แต่ว่าแดฟนี่เนี่ยเธอก็ได้ช่วยแช็กกี้กับสกูบี้ทันนะ หลังจากนั้นเวลมาก็ได้ไปเจอกับทางลับและเกล็ดของเจ้าเทอร์ทิว ผมขอเรียกปีศาจอีแร้งแล้วกันนะครับ เฟสเขาก็ถามเวลมาไปนะครับ ว่าเจ้าปีศาจอีแร้งเนี่ยมันเอาชุดปีศาจอัศวินดำกับชุดปีศาจเงินโวลต์ไปทำไม เวลมาก็ยังไม่ทันตอบครับ นักข่าวเนี่ยก็เข้ามาแทรกซะก่อน แดฟนี่เนี่ยเธอก็ห้ามเฟสนะครับ ว่าอย่าไปตอบคำถามของนักข่าว เพราะว่าพวกเขาเนี่ยจะตอบเฉพาะตอนปิดคดีแล้วเท่านั้น ซึ่งตอนนี้เนี่ยแดฟนี่กับเฟสเขาเป็นแฟนกันแล้วนะครับ เฟสก็บอกแดฟนี่ไปว่าไม่ต้องห่วงที่รัก พวกสื่อเนี่ยเขารักพวกเรา และพวกเขาเนี่ยก็โดนนักข่าวยำเละเลยครับ โดยเฉพาะแช็กกี้กับสกูบี้ทั้งคู่ก็ไม่อยากที่จะเป็นตัวถ่วงของทีมแล้วนะ ทั้งคู่เนี่ยก็เลยสาบานว่าจะทำตัวให้มีประโยชน์กับทีม และไม่ทำความอับอายให้ทีมอีก และตอนนี้พวกเขาเนี่ยก็ได้เบาะแสของเจ้าปีศาจอีแร้งแล้วครับ พวกเขาก็สงสัยอยู่คนนึง เขาชื่อว่าจาโคโบ จาโคโบเนี่ยได้สวมชุดปีศาจอีแร้งไป